ไปลุ้นกันต่อแม่มังกรจะแจกเท่าไหร่ แม่มังกรแจกหนักมากทุกคนแจกมา 5,000 โอ้ สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Dragon Hatch จ้า วันนี้เราจะมาปลุกแม่มังกรกันนะ วันนี้เราก็นี่เลยกดเข้าเกมมาวันนี้พกทุนมา 500จ้าวันนี้เล่นแบบ กะจะเล่นแบบ 50 บิต 50 หมุนออโต้ไป 10 เลยทุกคนก็คือเล่นกะแบบหมดตัวเลยจ้ะทุกคน ยังไงเรามาดูกัน นี่เลย มังกรดินไปแล้วต่อไปได้มังกรน้ำไหมทุกคน ได้มังกรน้ำจ้าทุกคน ไปต่อจ้ะตอนนี้ 45 แล้ว จะได้ 50 ไหมจะปลุกมังกรไฟได้ไหมทุกคน ลุ้นกันมาลุ้นเรามาลุ้นกันทุกคน เอ้ยได้มังกรปลุกมังกรไฟได้แล้ว จะได้ไปต่อไหมทุกคนจะไปถึงแม่มังกรตั้งแต่บิดแรกไหมทุกคน ยังเลยโอ้โห แต่ก็ไปได้ไกลแบบว่าแบบ เรามีลุ้นเขาไปปลุกแม่มังกรนะเราก็ได้รางวัลเมกามาอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคน 2,195 นะทุกคน ไปต่อจะไปต่อ เหลืออีก 7 หมุนออโต้ยังไงต่อทุกคน ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ อ่ะไปต่อไหมทุกคนอ่ะตอนนี้ได้เท่าไหร่ได้ 8 โอ้โหได้ทุกคนปลุกมังกรดินลูกมังกรน้อยสำเร็จนะทุกคน มังกรไหลมาอีกลูกไหลมาอีก นั่นแหละทุกคน ไหลมาไหลมาโอ้โหไหลเป็นน้ำเลย แล้วก็มังกรน้ำก็มาแล้วจ้า สัญลักษณ์วายเข้ามายังไง ไปต่อไหมโอ้โห 2 แถวเลย มังกรไฟเข้าเป็นไงล่ะโอ้โหตามังกรมาได้ 1,500 ทุกคน โอ้โห โอ้โหถึงมังกรตัวแม่ไม่ตื่นแต่ก็แบบคุ้มมากคือคุ้มมากได้รางวัล super mega มา 2,850 ทุกคน ไปต่อทุกคนเหลืออีก 4 หมุนยังไงทุกคนอีก 4 หมุนนี่ จะปลุกแม่มังกรได้ไหมทุกคนนี่แบบ กะว่าแบบ เอาทุนมา 500 แล้วก็หมุนออโต้ไป 10 หมุนถ้าไม่ได้ก็คือ ยอมทุ่มยอมหมดเลยนะทุกคน อันนี้คือทีมงานเราไปหาเวลาช่วงเวลาแตกของแต่ละเกมมานะทุกคนก็เลยแบบ ทีมงานเล็กบอก เกมมังกรจะแตกตอนตีสองนี่จะสู้ชีวิตมากนั่งเล่นอยู่จนถึงตีสองตอนนี้รอเล่นให้ทุกคนดูว่าเนี่ยช่วงตีสองมันแตกจริงๆนะทุกคนแล้วก็แตกจริงๆทุกคนได้มาอีก 2,000 ทุกคนเมื่อกี้ โอ้โห ขนาดพูดน้องก็แตกยังไม่พักเลย เขาปังจริงๆนะเนี่ยปลุกแม่มังกรได้แล้วทีมงานเรา เลิศอยู่นะหาเวลาแตกมาจนได้จนแบบแล้วแม่นมากอะเป๊ะมากแต่แบบก็เสียไปเยอะไม่น้อยเหมือนกันเล่นกว่าจะรู้เวลาแตกนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะทุกคน น้องแบบ ถ้ามีผู้ติดตามเยอะๆเราก็จะมีกำลังใจในการหาช่วงเวลาแตกแล้วก็มานำเล่นให้ทุกคนดูแบบ แน่นอนทุกคนเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อแม่มังกรจะแจกเท่าไหร่ แม่มังกรแจกหนักมากทุกคนแจกมา 5,000 โอ้โห สุดๆไปเลยอะทีมงานก็คือกราบก้มกราบเลยทุกคนโอ้โห ไปเกือบทั้งหน้ากระดานเลย โอ้โหทุนเราเอามาแค่500ตอนนี้ไป 15,000 ทุกคน โอ้โหมันปังนะเนี่ย หมุนไปเท่าไหร่หมุนไปแค่10ยังไม่ถึง10ด้วย โอ้โห ตอนนี้ก็คือยังไม่หยุดอะหมดแล้วแต่ว่าได้มา10,000 กว่าทุกคน รางวัลแบบซุปเปอร์แบบซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์เมกะเลยหรือเปล่าคะเนี่ย เป็นยังไงล่ะ 1,500 พอดีเลขสวยเลขแบบเป๊ะมากทุกคน ไปต่อทุกคนเอาให้ครบ10ไม้เอาให้ครบ10ไม้ทุกคน กำไรแล้วยังไงก็กำไรแล้วเนี่ย กำไรแบบเยอะมาก ยังไม่หยุดทุกคน ทุกคนตีสองนะคะจำเวลานี้ไว้ดีๆตีสองแม่มังกรแจกนะทุกคน นี่ก็สู้ชีวิตอยู่เพื่อ ทดสอบให้ทุกคนดูเลยว่าตีสองมันแจกจริงๆนะทุกคน ไม่รักไม่ทำให้นะคะเนี่ย <laughs> รักแบบผู้ติดตามคนที่เข้ามาดูทุกท่านเลยได้รางวัลก้อนโตมา 1,085 นะทุกคนยังไงเหลืออีก3หมุนนะทุกคน เอาหมุนนี้เงียบไม่เป็นไร มีโอกาสลุ้นนี่ไงหมุนเมื่อกี้เงียบหมุนนี้มาเลยจ้ายังไงยังไง วายเข้า3ตัวเลยนะทุกคน มังกรไฟเข้าต่อจ้ะ เอามังกรดินขย่มแล้วนะทุกคน เออเฮ้อนึกว่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วยังมาอยู่ยังมาอยู่นะทุกคน วายมา4ตัวพ้น5ตัวยังไง เกือบหมดหน้าเลยทุกคน โอ้โหใจหายใจคว่ำนึกว่าปลุกมังกรไฟไม่ได้ทุกคน โอ้โห มาเกือบเต็มหน้า โหแต่ว่าพลาดอีกแต้มเดียวนะทุกคนอีกแต้มเดียวได้ปลุกแม่มังกรทุกคนแต่ก็ได้รางวัลก้อนโตมาอยู่ 1,250 นะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือหมุนสุดท้ายทุกคนหมุนสุดท้ายจะว่ายังไงทุกคน โอ้โหถึงนะทุกคนอย่างน้อยปลุกมังกรดินได้แล้วทุกคนมังกรดินน้องเขียวๆเขาชื่อมังกรดินนะทุกคน ยังไง ปลุกมังกรน้ำได้ด้วยโอ้โหปลุกมังกรน้ำได้ด้วย โอ้โหไหลเรื่อยๆเลยทุกคนไหลมาเรื่อยๆเลยว้าว แบบ มันปังจริงๆนะตามน้องไม่มีผิดหวังแน่นอนทุกคนจริงๆน้องแบบคัดสรรมาเพื่อให้พี่ๆทุกคนที่ติดตามอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอน ปลุกแม่มังกรได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะทุกคนปลุกได้ตอนไหนพอดี มัวแต่พูดมัวแต่อยากคุยอยากพูดกับ พี่ๆเนาะตอนนี้ก็แม่มังกรก็ปลุกแล้วเรามาดูแม่มังกรจะแจกแค่ไหน มังกรไฟเต็มหน้าแต่ว่าอยากได้ตามมังกรมาก โอ้โหตามมังกรมา ไม่เป็นไรเรามีสิทธิ์ลุ้นอีกเยอะเลยพี่ๆไหลเรื่อยๆเลย โอ้โหเขาแจกดีนะเนี่ยพูดถึงอะ โอ้โหแต่หมดแล้วทุกคนหมดแล้วแต่เราได้รางวัลแบบน่าจะเป็นรางวัลเมกะไหมอะ เป็นรางวัล super mega ทุกคนรางวัลก้อนโตเลยนะทุกคนระดับซูเปอร์เลย แต่วันนี้เราเอาทุนเข้ามาเพียง500ตอนนี้คือกำไรไป 20,000 แล้วนะ เอาจริงๆใครจะไปคิดว่ามันจะได้วันนี้แตกแตนมาคือไม่คาดหมายเลยทุกคนคือแบบ ทีมงานพอทีมงานมาแจ้งว่าแม่มังกรแตกตี 2นะนี่ก็แบบจะอัดไว้แล้วก็จะเทสดูว่ามันแตกจริงๆไหมเพื่อที่จะให้แบบแฟนๆพี่ๆที่ติดตามเราอ่ะได้มาเล่นได้มาเข้ามาดูแล้วแบบมาเล่นตามอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับวันนี้ยังไงน้องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนถ้าใครมีเกมแนะนำหรืออยากให้น้องเล่นเกมไหนสามารถแนะนำได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ